สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Gallery Movie Gallery รวบรวมผลงานหนังสั้นดีๆให้คนรัก movie มีพื้นที่โชว์งานนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนที่กำลังชมอยู่ และมีนิสัยที่กลัวเข็มนะครับไม่ยอมไปหาหมอไม่ยอมไปฉีดยานะครับต้องดูหนังสั้นเรื่องนี้เลยนะครับหนังจะเป็นอย่างไรจะมีการนำเสนอในแบบไหนนะครับที่จะทำให้คนกลัวเข็มนะครับกลับมาเป็นคนที่ไม่กลัวเข็มได้นะครับจะมีเหตุผลอย่างไรต้องรอติดตามชมนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับไปชมไอเดียของน้องๆในการทำหนังสั้นเรื่องวัคซีนกันก่อนครับ
ครับคุณผู้ชมแล้วก็เราจะมาฟังไอเดียนะครับจากทีมสกิดเต่ากับภาพยนตร์สั้นเรื่องวัคซีนนะครับเดี๋ยวไปพบกับน้องๆดูครับว่าเขามีไอเดียใหม่ๆในการสร้างหนังอะไรยังไงบ้างนะครับลองไปชมครับ
ป.3/1 ให้มารวมตัวกันหน้าห้องเรียนเพื่อรอรับวัคซีนได้เลยค่ะ
มึงโอนวะเฮ้ยมึงทำกันเนี่ย
ชื่อไผ่ครับ มาจาก
อืม นะครับ
มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ ชื่อทีมสกิดเตา
แล้วตอนนี้เรียน ภาพยนตร์ภาพต่อภาพยนตร์เลยหรือเปล่าครับภาควิชา
อ๋อเปล่าครับผมไม่ได้เรียนภาพยนตร์โดยตรงฮะเรียนในด้านโฆษณาประชาสัมพันธ์มากกว่า
อ๋อโอเคก็ยังไม่ห่างไกลมากนะครับ
ใช่ครับ
เราโอเคเรามาเข้าเรื่องกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย ความรู้สึกเราว่าการที่เรา คิดชื่อเรื่องว่าวัคซีนออกมาเนี่ยทำไมถึงเป็นชื่อเรื่องว่าชื่อวัคซีนครับ
วัคซีนเป็นเหมือนสิ่งที่ป้องกันเราจาก
ครับ
โรคต่างๆใช่ไหมฮะแต่ว่าการที่เราจะรักษาได้หรือว่า
อืม
ทำอะไรได้เนี่ยมันก็ อาจจะมี ที่ต้องใช้เข็มฉีด
ครับ
ก็เลยอาจจะมีต้องเจ็บตัวบ้างซึ่ง มันก็เป็นธรรมดา
หมอครับเจ็บไหมครับ
ถ้าหนูกลัวมันก็จะเจ็บ แต่ถ้าหนูไม่กลัวมันก็ไม่เจ็บนะคะ
แล้วสิ่งที่เราต้องการสื่อสาร สำหรับเรื่องวัคซีนเนี่ยต้องการให้คนที่ชมเนี่ยเข้าใจอะไรในเรื่องนี้ครับต้องการสื่อสารอะไรออกไปสำหรับหนังสั้นเรื่องนี้ครับ
อยากจะให้เห็นในสิ่งที่บางคน
อือฮึ
มองข้ามอะครับว่าแบบเออเฮ้ย เราจะมา เจ็บตัวทำไมเนี่ย
ครับ
แต่ว่าทั้งที่ โดยที่เราอะลืมคิดไปว่าเออไอสิ่งเนี้ยไอ
ครับ
ที่ทำเนี่ยมันดีต่อตัวเราทั้งนั้นเลย
ครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าเหมือนกับว่าแค่เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในอนาคตกับเราลงทุนครั้งหนึ่งแต่มันว่าส่งผลที่จะป้องกันรักษาเราไปเรื่อยๆอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
กับเจ็บครั้งหนึ่งมันคือมันคุ้มกว่าถูกไหมฮะ
ใช่ฮะเกิดอะไรข้างหลัง
แล้วการ casting นักแสดงสำหรับเรื่องวัคซีนเนี่ยเห็นน้องๆเท่าที่ดูแล้วแสดงเก่ง
ฮะ
เลยนะครับ
ใช่
ครับแล้วหามาจากไหนครับนะ
อ๋อคือถ้าเกิดเรื่องนักแสดงเนี่ย
อือฮึ
ในตอนแรกผมถ่ายกับเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเลย
ครับ อือฮึ
แล้วก็ทีนี้ปรากฏว่ามันมีปัญหามากเลย
ครับ
ทุกอย่างไม่คอนทราสต์กัน
ถ่ายกับเด็กก็ธรรมดาวุ่นวาย
ใช่
ฮะ
จนแบบพอกลับมาดูเทปแล้วก็เฮ้ย
ครับ
ถ่ายใหม่ดีกว่า <laughs> ก็เลย
ครับ
ไปที่สนามเด็กเล่นแถวโรงเรียนที่ผมถ่ายนั่นแหละแล้วก็นี้เจอน้องกลุ่มหนึ่งก็เลย
อือฮึ ครับ
ลองแคสดูปรากฏว่ามันเล่นได้ก็เลย ถ่ายใหม่ทั้งเรื่องเลย
แล้วเรามีเหมือนว่ามีไอเดียยังไงในการควบคุมน้องๆให้อยู่ในระเบียบในวินัยเพราะว่าการถ่ายเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยากมากๆเลยถูกป่ะครับ
อืมครับ
แล้วเรามีคำพูดอะไรที่แบบบอกน้องแล้วแบบให้น้องอยู่ในระเบียบอะไรอย่างงี้บ้างเอ่ย
ครับผมคิดว่าทุกอย่างมีการลงทุนครับเอาของมาล่อ
อ๋อก็คือมุกเดิมเลยนะครับล่อเด็กๆเลยครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วเราคิดว่าเราคาดหวัง อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างครับ
อืมในส่วนที่ผม
อือฮึ
นำเสนอเนี่ยเป็น ในแง่ของรัฐสวัสดิการครับ
ครับ
ก็คือ เหมือนว่าถ้าเกิดในทางชีวิตประจำวันของเราแบบบางเรื่องอ่ะ
ครับ
เรามันเป็นสิทธิ์ที่เรา
อือฮึ
ควรจะได้รับแต่เรากลับมองข้ามมันไปคิดว่าเออมันไม่เป็นไรก็ได้เราไม่เอาก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อือฮึ
แต่ว่า ในหนังเนี่ยจะสื่อโดยการใช้เด็กที่
ครับ อือฮึ
ไม่อยากฉีดยาเลยไม่เข้าใจเลยว่าฉีดทำไมแต่สุดท้ายเขาได้รู้ว่ามันสำคัญต่อเขาแล้วเขาก็ควรที่จะรับมันไว้
อือฮึ อือฮึ แล้วเราคิดว่าฉากที่เราชอบแล้วเหมือนกับว่าเรื่องนี้มีอะไรมีฉากไหนไหมครับที่แบบว่าซ่อนความคิดซ่อนแง่คิดอยู่อย่างเงี้ยมีไหมครับ อ่า
ผมคิดว่า มันดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ในทั้งเรื่องก็คือ มันอาจจะไม่มีฉากไหนที
โดดเด่นมาก่
โดดเด่นเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
เราดูตั้งแต่ต้นเรื่องมันเหมือนว่า แง่คิดแต่ละอย่างมันจะประติดประต่อกันอยู่ภายในตัวเรื่องอยู่แล้ว
อ่าฮะ ก็คือสื่อสารได้ชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
ถูกไหมครับแล้วการถ่ายทำเนี่ยเรา มีอุปสรรคอะไรในการถ่ายทำบ้างไหมครับระหว่างการถ่ายทำหนึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นเด็กแน่นอนละ
ครับ ครับ
ถูกไหมควบคุมเด็กถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีอย่างอื่นไหมครับในการถ่ายทำ
ก็ดินฟ้าอากาศพอจะเริ่มถ่ายเนี้ยผมเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะ
อือฮึ
แล้วก็พอไปปุ๊บอ้าวฝนตก
อ่าฮะ
ฝนตกแล้วทีนี้ก็
อ่าฮะ
นั่งรอปรากฏว่าอ้าวไม่หยุดเว้ย
ครับ ครับ
ก็เลยต้องเลื่อนกองไปถ่ายอีกวันนึง
อือฮึ
แล้วพออีกวันนึงปุ๊บน้องเขาไม่มาอีกทีนี้
อ่า
นั่นไง
เวลาไม่ตรงกันอีกด้วย
ใช่
ครับแล้วเราแก้ปัญหาโดยการ
ก็เลย ก็ แต่น้องน้องที่ไม่มาเป็นคนที่แสดงไม่สำคัญนะผมก็เลยหาใหม่เลย
อือฮึ ครับ
ตรงนั้นเลย
ครับคุณผู้ชมแน่นอนครับการทำหนังสั้นนะครับก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาครับโดยเฉพาะน้องๆทีมวัคซีนนะครับหรือว่าทีมสกิดเต่านะครับที่สร้างภาพยนตร์สั้นเรื่องวัคซีนมาเนี่ยต้องเจอปัญหากับน้องๆนะครับลองไปดูครับว่าเขาจะแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับครับแล้วสำหรับแก้ปัญหาเนี่ยที่เราเจอ กับเด็กๆเราใช้กลยุทธ์ อะไรนะอะไรนะอุบายใช่ไหมครับหลอกเด็กอะไรเงี้ยบางทีมีของขวัญมีอะไรบ้างมาบ้างใช่ไหมครับ
ใช่ต้อง แลก
ใช่แล้วเราต้องเหมือนกับว่านอกจากนี้แล้วเราทำยังไงอีกครับ
ก็คงต้อง ส่วนใหญ่ก็ อาจจะถึงขั้นต้องอ้อนวอน
อ้อนวอน
<laughs> ใช่ครับเพราะว่า
ครับ
บางที เกิดน้องเขาเล่นไปแล้วทีนี้เหนื่อยบ้างแล้วแบบไม่อยากถ่ายแล้วเนี่ยจู่ๆก็แบบจะเลิกดื้อๆเลยอ่ะ
อือฮึ ครับ ก็คือเด็กๆกันนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เลยต้องแบบต้อง นะต้องเอาใจเขา
ครับ แล้วทีมน้องนี่มีคือว่ามีพี่ที่คอยแบบว่าคอยประสานกับเด็กคอยอ้อนเด็กคอยบอกเด็กพูดกับเด็กดีคือมี
มีครับ
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงนั่นไงถ้าผู้ชายนี่น้องกลัวแน่ๆใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs>
ครับคุณผู้ชมแล้วลองเดี๋ยวลองดูครับว่าน้องๆทีม วัคซีนนะครับหรือว่าสกิดเต่าเขาใช้อุปกรณ์อะไรในการถ่ายทำสำหรับหนังเรื่องวัคซีนบ้างนะครับ ลองบอกพี่นิดหนึ่งว่าอุปกรณ์ในการถ่ายทำเราใช้กล้องอะไรใช้ไฟไหม หรือว่าใช้แค่กล้องอย่างเดียวและการเก็บเสียงเนี่ยเราทำยังไงครับ
ใช้กล้องอย่างเดียวเลยแล้วก็ใช้ไมค์
ครับ
wireless เอากับไมค์หัวกล้องครับก็อย่างที่บอกคือมันเป็นเรื่องแรก
ใช้ไมค์ไวเลส ครับ ครับ
ใช่
ครับแล้วกล้องนี้เป็นกล้อง DSLR ธรรมดาหรือว่าเป็นกล้องที่แบบ
เปล่าครับเปล่าไม่ใช่ DSLR เป็นกล้องถ่ายรายการ
กล้องถ่ายวิดีโอจริงๆเลยใช่ไหมครับแล้วระยะเวลาในการตัดต่อล่ะครับนานขนาดไหนครับ
ใช่ครับ อืม2 วันได้ครับ
อือฮึ
หลังจากที่ผมได้ฟุตมาผมก็
ครับ
รีบแคปแล้วก็รีบตัดเลยเพราะว่าในตอนนั้นก็
อือฮึ
ระยะเวลาที่จะต้องส่งเนี่ยมันกระชั้นชิดมากแล้ว
อืม ครับ
ฮะ
แล้วเรื่องในเรื่องคร่าวๆสักนิดนึงก่อนจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับว่าในเรื่องเป็นยังไงคร่าวๆไม่ต้องเยอะครับ
ก็เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่กลัวเข็มมาแล้วจู่ๆแบบ ต้องโดนพ่อเขาบังคับให้ไปฉีดยาอะไรเงี้ย ครับ แค่นั้นนะครับ กะ
ก็แต่ว่าในเนื้อเรื่องนะครับแน่นอนว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่อีกมากมายครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมนะครับเรื่องวัคซีนกันในช่วง Movie Show ครับ